กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องว้าแดงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเรื่องให้เล่าอยู่ตลอดนะว้าแดงเนี่ย พอดีผมไปดู ประวัติว้าแดงนะ <laughs> เขาเป็นใครมาจากไหนเนี่ย เราสนใจนะ เราสนใจ ก็เลยไปดูประวัติเขา เขาบอกว่าชนเผ่าว้าแดงเนี่ย สมัยก่อนนะสมัยโบราณของเขาเนี่ยเขาจะมีประเพณีหนึ่งก็คือ ประเพณีคือตัดหัวคน มาบูชายัญนะ <laughs> อันนี้นี่เป็นเรื่องเล่านะ ชนเผ่าต่างๆ สมัยก่อนมันก็อยู่เป็นชนเผ่าชนเผ่านะชนเผ่าว้าแดงนี่ เขาจะมีประเพณีนี้เขาอยู่ เพราะฉะนั้นนี่ เผ่าอื่นๆเนี่ย คือเขาจะไม่ออกล่าหัวมนุษย์นี่จากเผ่าอื่นจากพื้นที่อื่นนะครับ เขาจะล่าเฉพาะในพื้นที่ของเขานะครับ แต่จะเป็นคนอื่นก็คือเผ่าไหนก็ตามที่หลงเข้าไปในที่ของเขา เขาก็จะ เอามา ตัดหัวนะตัดหัวแล้วก็เอาแต่หัวมานั่นแหละนะตัดหัวเอามาต้มออกแล้วเอากระโหลกมาขัด มันนะบูชาหลังจากบูชายัญแล้ว อันนี้ผมอ่านผมก็โอ้โหน่ากลัวนะ ในชนเผ่าด้วยกันนี่เขาถึงกลัว กลัวว้าแดงว่าเป็นคนโหดร้ายเป็นนักสู้ อำมหิต เพราะฉะนั้นนี่เผ่าต่างๆจึงไม่อยากยุ่งกับว้าแดง มาตั้งแต่ไหนแต่ไร มันก็จะมีประเพณีของเป็นเดือนนะผมจำเดือนไม่ได้เดือนเขาออกเดือนที่เขาล่านะ ตอนหลังนี่เขาบอกว่าคนไม่ค่อยกล้าเข้าก็ล่าทั้งปีนั่นแหละ เออ โอ้ทำไมน่ากลัวอย่างนี้ ตัวนี้ก็เลย เป็นเรื่องเล่า อันนี้หรือเปล่าที่ทำให้คนกลัวว้าแดงนะ <laughs> บางคนบอกว่าทนายเป็นว้าแดงเหรอจะบ้าเลยผมอยู่บนนะว้าแดงเลยเป็นลาวนี่น่าจะใกล้เคียงนะนั่นสมัยก่อน ความน่ากลัวของเขา สมัยนี้ความน่ากลัวของเขาเกิดตรงไหน คือเขารวย เดี๋ยวนี้เขาค้ายาบ้า ยาบ้าก็นี่ส่งยาเสพติดทั้งหลายนี่แหละอย่า ว่าแต่ยาบ้าเลย เพราะเขาอยู่ภูเขาสูง สมัยก่อนก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารยังไม่ค่อยเกิด เกิดได้แต่เพราะฝิ่นเขาก็เลยหาวิธีเอาฝิ่นเป็นสินค้า ตอนหลังนี่คือค้าเป็นล่ำเป็นสันทุกอย่างเลยตอนเดี๋ยวนี้ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยปลูกฝิ่นแล้ว เพราะว่ายาบ้าส่วนมากใช้สารเคมีนะ ก็เลยเขาทำเป็นเหมือนโอท็อปบ้านเราเลยนะ เออแล้วก็จัดส่งมาเรียงเนี่ยชายแดนไทยเนี่ย ทีนี้ เขารวยตอนนี้คนก็กลัวนะเพราะว่าอะไร เขามีเงินซื้ออาวุธเขาลือนี่เขาลือกันตลอดนะผมนี่เอาข่าวลือนะ เขาลือว่า ว้าแดงนี่ซื้ออาวุธจากจีน เป็นอาวุธที่ทันสมัยกว่าของไทย ล้ำสมัยกว่าของไทยเราคอยดูนะถ้าเกิดปะทะกันนี่เราอาจจะได้เห็น อาวุธที่ล้ำสมัยนั้นด้วยว่ามันมีจริงไหมนะหรือว่าแค่ลือแต่ที่แน่ๆคือเขารวย พวกเราเคยเห็นผมออก คลิปที่มีเมืองหลวงของเขาคือเมืองปางซางนั่นเองนะ โอ้โหรถอะไรจะเยอะขนาดนั้น ไฟสว่างไสวทั้งเมืองนะโอ้คนรวยเนาะ บ้านเราก็ยังรวยเลยคนพ่อค้ายาขายยาบ้านี่รวยมากเลยนะโอ้ขี่ตัวเล็กๆเด็กๆขี่รถ คันละ30 ล้านนนี่ เขาถึงบอกว่าอยากรวยให้ค้ายาบ้าเลย <laughs> เนี่ย ตอนนี้นี่เขามีความน่ากลัวตรงที่อาวุธเขาทันสมัยส่วนเรื่องใจกล้าใจถึงนะมันมาแต่โบราณอยู่แล้วเพราะชนชาติเขาเป็นแบบนั้น ทีนี้ก็เลย เอามาถึงว่าเอาแล้วจะปะทะกับไทยนี่มันเป็นยังไง ในรอบนี้เนี่ย อันนี้นี่ขอย้อนไปหาท่านรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งนะ วันนั้นท่านรัฐมนตรีจะไปตรวจที่ไหน แล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าตรงนั้นมีฐานอะไรท่านอธิบายให้เรียบร้อยมีฐานพม่า อยู่ใกล้กับ ฐานว้าแดง แล้วต่อไปไม่ไกลก็มีมูเซอร์แดงใช่ไหมแล้วก็มี ฐานของไทยใหญ่ คือไม่ไกลกันคืออยู่ในจุดที่เป็นยุทธศาสตร์นะนั่นก็คือ ฐาน นอแล อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เขาอาจารย์ท่านนั้นอธิบายให้ฟัง มันก็ตรงตามที่รัฐมนตรีพูดเลยว่าสงบไม่มีอะไร ก็เขาไม่ได้ทะเลาะกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวนี้ที่ลุกล้ำแผ่นดินไทยนี่มันอยู่แถว เชียงรายเชียงใหม่เชียงใหม่ก็น่าจะอยู่แถวเวียงแหงน่น หรือไม่ก็ปายนู่นของ ปายของแม่ฮ่องสอนนู่นเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้มันก็สงบสิครับก็คุณเลือกไปดูตรงนี้ทำไมคุณไม่เลือกไปดูตรงที่ยื่นคำขาดแล้วก็ถอยออกอ่ะ นี่แหละมันถึงมีปัญหาว่าตกลงเรากลัว <laughs> เรากลัวกิตติศัพท์ ตัดหัวคนหรือว่าเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ผู้นำของเราโอ้โหเจ้ากระทรวงไปดูตรงไหนไปดูตรงที่มันสงบแล้วทำไมไม่ขึ้นฮอไปดูตรงที่เขาทะเลาะกันล่ะ แล้วไม่รู้เหรอว่าเขายื่นคำขาดวันที่18นี้ออกนี่ตรงไหนบ้างเนี่ยผมจะให้ดูนะ ก่อนนั้นนี่ ว้าแดงก็ไม่ได้อยู่ใกล้เรานะ เขาอยู่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐฉานก็อยู่ติดจีนนะ ว้าแดงเนี่ย เขา โอ้โหแม้จะมีประวัติแบบนั้นเขาเป็นคนจีนนะครับเขาเป็นคนจีนเชื้อสายจีนนะแต่เขาเป็นคนภูเขาแล้วอยู่ในเขตของพม่ามีช่วงหนึ่งที่เขา รวมกันกับเพื่อนหลายที่เลย เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ ในพม่า ตอนหลังนี่เขามาแยก แล้วตอนหลังเมื่อจากความแข็งแกร่งนี้หรือเปล่านะที่รัฐบาลพม่าเนี่ยเจอกันหลายครั้งรบกันหลายครั้งแล้วรู้สึกแยงเหมือนกันนะ ก็เลยให้ว้าแดงเนี่ย เป็นเขตปกครองพิเศษนะในปี 1989 เนี่ย ว้าก็เลยได้เป็นเขตปกครองพิเศษนี่ภาคเหนือนะครับเพราะว่าตอนนั้นมีแต่ว้าเหนือ ตอนนั้นมีแต่ว้าเหนือพอได้เขตปกครองพิเศษก็คือดูแลตัวเองนะ แล้วจากกิตติศัพท์นี้ก็ได้ที่พม่านี่ญาติดีกับว้าตลอดเขาก็ไม่รบกับพม่าเขานี่พยายามที่จะแยกตัวออกจากการปกครองของรัฐฉาน เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องขึ้นกับรัฐฉานให้ไปขึ้นกับนู่นเลยขึ้นกับเนปิดอเลยอันนี้เนี่ยมันเป็น สาเหตุ ต่อกันมานะที่เขาจะพยายามเป็นรัฐว้าให้ได้ตอนนี้ได้ปกครองตนเองแล้ว เมื่อหลังจากสงครามเย็น ลงมาแล้วในสมัยนั้นนี่พลเอกอาวุโสขินยุ้ยเนี่ยความรู้สึกแหละแล้วว่า ไทยนี่ไทยใหญ่เนี่ยนะซึ่งไทยเรานี่ใช้เป็นรัฐกันชนกับพม่า มีเขาอาจจะดูว่าไทยใหญ่กับไทยเรานี่มันเชื้อสายเดียวกันมันสู้เอียกกันหรือเปล่านะประมาณนี้เขาก็เลยอยากเอาว้านี่ว้าแดงนี่ ลงมาเป็นกันชน กับประเทศไทยแทนไทยใหญ่ นะก็เลยในครั้งนั้นนี่ก็เลยเอาประชาชนลงมาประมาณ 80,000 คนแล้วให้กองกำลังนี่ อารักขาลงมานะ มาตั้งอยู่แถวศาสตร์เมืองยอน เมืองโตนและตรงข้ามเชียงรายและเชียงใหม่ของไทย คือกระจายนะครับแต่เดี๋ยวนี้ถ้าฟังอาจารย์ ผมโทษทีผมจำชื่ออาจารย์คนนั้นไม่ได้นะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนว้านี่เพิ่มขึ้นมาก แทนที่จะอยู่ ตรงอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสารวินมีการข้ามฝั่งตะวันออกไปแล้ว ก็มีก็คือ ตู่ไปเรื่อยนะ <laughs> ถ้าบ้านเราก็รู้ว่าโอ้ชี้เอาเรื่อยนะนี่ของฉันนี่ของฉันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีทหาร ติดอาวุธนี่ลงมา เดี๋ยวนี้กองทัพใต้นี่กองทัพว้าใต้นี่ เสริมเขี้ยวเล็บเต็มกำลังฝึก แล้วก็เกณฑ์ทหารใหม่มาเต็มกำลังเลย เราจะไปดู สิ่งที่อาจารย์ไพศาลนะไพศาลพืชมงคลนะที่บอกว่าโอ้โห ของไทยเราเนี่ยพิพาทกันกับว้าแดงนี่ไม่เยอะประมาณ200ตารางวาหรือ200ตารางเมตรประมาณนี้แกว่านะผมจะไปพาให้ไปดู แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยชอบคำพูดอาจารย์ไพศาลอันหนึ่งนะที่บอกว่า ราชสีห์เนี่ยมีลูกน้องเป็นหมานี่ก็ยังน่ากลัวอยู่นะแต่ถ้าราชสีห์ มีลูกพี่เป็นหมานี่มัน <laughs> แย่มากเลยนะอันนี้ผมชอบนะเพียงแต่ว่าไม่เติมนะว่าเขาว่าใครนะ เราไปดูดีกว่า อันที่ไม่คิดว่าไม่ถูกต้องของอาจารย์ไพศาลนี่ก็คือพื้นที่ที่บอกว่านี่แหละ200ตารางเมตร เฮ้ยหรือ200ตารางวาผมว่า อย่าว่าแต่200ตารางเมตร200ตารางวาเลยผมคิดว่านะ2ตารางกิโลเมตรนี่น่าจะใช่กว่านะอย่าพูดเรื่อง200ตารางวาเลย ดูรูปแรกนี่นะดูรูปแรกนี่เราจะเห็นเส้นขาวๆนะครับอยู่ข้างบนเส้นขาวๆที่เขาขีดว่าฝั่งนั้นเป็นพม่าฝั่งนั้นเป็นไทยนั่นแหละเนินนี้นี่เหมือนกับล้ำเขตมา ประมาณ3 ใน 4ของค่ายนะครับตัวนี้ไม่เยอะใช่ไหมไม่รู้เขาเรียกเนินอะไรตัวนี้ ท่านรู้ก็เม้นมาหน่อยแต่เนินที่2นี่ดูทำไมผมบอกว่า น่าจะ2ตารางกิโลเมตรนะดูเนินที่2นี่ เส้นที่เราขีดนี่เส้นขาวๆบนเล็กๆอะนะ มันอยู่เหนือไปมากเลยนะผมว่าอันนี้ภาพมุมสูงว่าเผลอห่างกัน 2-3 กิโลนะอาจจะเป็น20ตารางกิโลเมตรก็ได้ที่รุกนะ ไม่ใช่200ตารางเมตรเหมือนท่านไพศาลบอกเพราะค่ายนี้ทั้งค่ายรวมทั้งปริมณฑลที่เขาทำบังเกอร์อะไรล้อมนี่ มันอยู่ในของเราหมดเลยนะ ของเขานี่ขีดเส้นอยู่ข้างบนนู่น นะเราดูตัวนี้แล้วค่ายตัวนี้น่าจะเป็นค่ายหัวม้านะ ตัวนี้ค่ายจุดสีแดงๆที่ว่านี่ มันก็ทั้งเนินเขาเลยมันอยู่ในเขตเรา เพราะว่าซีกที่แบ่งกันน่ะมันเลยเนินเขาไปอีกเพราะมันจะแบ่งตามสัน ทาง เขาเรียกระนาบเดียวกันแบบนี้แต่ตัวนี้นี่เนินตัวนี้นี่มันแย่ลงมาในทางประเทศไทยเพราะฉะนั้นนี่เนินนี้นี่ทั้งหมดทั้งเนินเลยสองค่ายนะเท่าที่ผมให้ดูดิแค่สองค่ายนี่ผมบอกเลยว่า ยิ่งค่ายที่สองนี่นะ มองไปถึงเส้นแบ่งเขตนี่อยู่ไกลๆนู่นนะผมว่าอันเดียวนี่ก็มากกว่าแล้วนะ จริงอยู่ถ้าบอกว่า2ตารางกิโลเมตรนี่อาจจะเอาเฉพาะตัวค่ายเนื้อค่าย คงไม่มีครับ200ตารางวามันเท่ากับ จุดกลางเต็นท์ผมนี่ เท่ากับบ้านสองหลังเล็กๆนี่ค่ายทหารทั้งค่ายนะครับนี่สองอันนี่ผมว่า ไม่ต่ำกว่านะยิ่งตัวที่สองนี่ถ้านับจากเขตแดนเรามาเลย ผมว่าเขามาตั้งค่ายเขาก็จะชี้ไปหมดแล้วแหละ เขตข้างๆทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะชี้เอาหมดว่าเป็นของเขา อาจจะมีการตรึงกำลังแบบนั้นก็ได้ไม่ใช่ว่าตรึงกำลังเฉพาะ ตัวค่ายเพราะฉะนั้นนี่มันอาจจะเป็น20ตารางกิโลเมตรก็ได้ เพราะฉะนั้น ทำไมเราไม่รบ ทำไมเรายื่นคำขาดก็สองครั้งแล้วปีกายก็ยื่นคำขาด ครั้งหนึ่งขอคำตอบ ปีนี้ก็ยื่นอีกขอคำตอบ พอเขาตอบยังไงเขาระดมกำลังมาเลยครับทั้งฝึกใหม่ทั้ง เกณฑ์ทหารใหม่ทั้งเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ลงมานี่อาจจะมาจากเมืองปางซางนั่นเลยอาจจะมาจากว้าเหนือเลยนะ ลงมาเต็มที่ โอ้โห เราไม่อยากพูดถึงกิตติศัพท์เดิมๆนะ <laughs> แต่ยังไงก็อยากให้เขาว่าเราปอดเขานะ แล้วก็สิ่งที่แก้ตัวช่วยกันนี่บอกว่าไม่เยอะ สงบนี่คนละเรื่องเลยนี่แหละทำไมผมถึงไม่ชอบดูนักวิชาการและเชื่อตามคำพูดเขาตลอดผมเชื่อรูปภาพ ที่เข้ามานี่ บางค่ายนี่ทั้งค่ายเลยมันอยู่ของเรา จะไปบอกว่า200ตารางเมตรมันเป็นไปได้ยังไง200ตารางวามันก็เป็นไปไม่ได้ครับ200ตารางวาเท่ากับครึ่งงานเท่ากับ2งานครึ่งไร่เป็นไปได้เหรอค่ายที่ไหนอ่ะมันทำแค่บังเกอร์จุดตรวจมันก็ครบแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ผมว่า20ตารางกิโลเมตรเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์กว่านะยังไงก็อย่าให้เขาดูถูกว่าโอ้โหกลัวกิตติศัพท์เหรอมวยยังไม่ได้ชกกันเลยกลัวเขาแล้วเหรอเห็นว่าเขาเป็น อะไรนักตัดหัวคน เรากลัวเหรอ อันนี้เนี่ยต้องไปถาม อะไรนะไอ้สิงห์เหรอ ยูทูบเบอร์ข้างล่างอ่ะเขาเป็นทหารพรานนะเขาบอกไม่เคยกลัว <laughs> เราเข้าใจทหารไม่ได้กลัวเรื่องไร้สาระอย่างนี้หรอก แต่เรื่องอาวุธเขาดีอะไรนี่มันเป็นไปได้ครับคนรวยมันซื้ออาวุธดีได้อยู่ แต่ยังไงวันที่18อย่าให้เสียหมานะผมบอกเลยนะ เขาบอกแล้วหายไปเฉยๆมาเจรจากันอีกเนี่ยเลิกเลยนะ เพราะอะไรถ้าไม่เจรจาคุณจะไปออกคำสั่งเขาได้ไงอ่ะ ไอ้ก็ถอยถ้าเจรจามาผมขอเวลาอีกนะหน่อย2 เดือนนะผมจะรื้อค่อยว่ากันหน่อยไอ้นี่เนี่ยโอ้โหพอเราบอก ให้ย้ายออกนะ โอ้เตรียมอาวุธเป็นอย่างใหญ่เสริมกำลังเป็นอย่างใหญ่เนี่ยเป็นยังไง <laughs> คำตอบมีในตัวอยู่แล้วนะยังไงก็อย่าให้เสียคนนะ แย่เลยนะ <laughs> นี่เขาด่ากันทั้งเมืองละมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ